ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ดินดีน้ำดีเหมาะกับการทำเกษตร และทำเลดีติดถนนถึง2ด้าน แนะนำมาชมแปลงนี้กันเลยจ้า จังหวัดราชบุรีอำเภอจอมบึงเนื้อที่ 222 ไร่ ติดถนนลาดยางและถนนคอนกรีตอยู่ใกล้ฝายเก็บน้ำไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดิน เหมาะกับการต่อยอดมากๆ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นนส.3 ใครสนใจเข้ามาเยี่ยมชมติดต่อหาพรรวินอสังหาได้ที่เบอร์ 098-797-4455 หรือ ID Line ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะจ๊ะ